สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับ กับการวิเคราะห์กราฟ Bitcoin โดย CryptoSai ครับผม วันนี้ก็วันที่ 5 ธันวาคม เดือนธันวาแล้ว วันที่ 5 ธันวาคมครับ ขณะนี้เวลา 22:02 น.จากที่เราหยุดกันไปสักระยะหนึ่งเนาะ เป็นวันหยุดยาวของประเทศไทยเรา เป็นไงฮะวันนี้แดงมาซะอย่างนั้น จะไลฟ์กราฟนี่แดงมาอีกแล้ว อันนี้พยายามย่อมาดูเฉยๆนะฮะ ใน time frame 15 นาที จะเห็นแท่งยาวเชียร์ volume ก็พอมีเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาข่าวดูครับว่าจะมีข่าวสนับสนุนอะไรบ้าง แต่ว่าใน time frame 1 ชั่วโมงก็เพิ่งปิดแท่งไปไม่นาน น่าสนใจ มีรับอะไรแถวไหนอีกไหม 4 ชั่วโมง โอเคได้ ก็จะเป็นโซนแถวแถวโซนนี้อยู่นะครับ แถวโซน top ของโซนสีเหลืองที่พยายามรับเขาไว้ตั้งแต่ในอดีตนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยว เรามาลุยกัน indicator เนี่ยสูงพอตัวครับใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ มีการขึ้นไป overbought 1ที แล้วมีการย่อลงมาหลุดเส้น moving average 14 วันใน RSI นะฮะ ตอนนี้ก็มีการแบบทะลุลงมา เดี๋ยวขอดูภาพ day หน่อย ว้าว ภาพ daily นะครับก็RSI ไม่ได้แย่อะไร RSI พยายามทะลุ high เดิมให้ได้ อยากจะขึ้นต่อให้ได้ แต่ว่า indicator อย่าง Stochastic เนี่ย มีการ cross up กันเกิดขึ้นเนาะ ขออภัยไอเยอะหน่อย ไม่ได้พูดเยอะนานนะฮะ ช่วงหยุดยาวนี้ก็ดื่มซะเยอะ MACD ก็ขึ้นเหรอ ในภาพ day นะฮะ ไม่ได้เสียทรง แต่ว่าคือ indicator เนี่ยหลายตัวมันสูง ก็ ถ้าดูในมุมมองนะฮะ ก็คือยังไม่ได้เป็นจุดเข้าที่สวยอยู่แล้ว เป็นจุดที่นักลงทุนหลายคนก็เริ่มอยากจะ take profit นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับไปดู 3 day หน่อย ว้าว 3 day ทำไมมันสวยอย่างนี้ 3 day น่าสนใจ พอขยับขยาย time frame ใหญ่ขึ้นมาอีกครับ ก็เป็น 3 day 3 วัน ในภาพของ 3 วันเนี่ยครับ ใกล้จะมีสัญญาณในการแบบจะเป็น MACD cross up แล้วก็ตอนนี้Stochastic RSI ครับ มีการ cross up ขึ้นไปแล้วด้วย แล้วก็ RSI มีการทดสอบเส้น moving average 14 วันของ RSI ใน time frame 3 day นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน RSI 14 แท่ง ไม่ใช่ 14 วันนะครับ ภาพใหญ่ใหญ่ๆก็สวยนะ ภาพ week ล่ะ ภาพ week มีสัญญาณ cross up ไป ในภาพของ weekly นะฮะ ตอนนี้ Bitcoin เนี่ยขึ้นมา 2 เขียวแล้ว แล้วก็มีการ cross up ให้เห็นของ Stochastic RSI ด้วย ต้องดูแล้วครับว่าณปัจจุบันวันนี้เนี่ยหมายถึง week ที่ผ่านมาแล้วกัน ที่มีการปิดแท่งไปเมื่อตอนเช้า 7 โมงเช้านะครับ ที่เกิดสัญญาณให้มีการ cross up ขึ้นเนี่ย อาจจะเป็นจุด cross up ของ weekly ที่จะพร้อมขึ้นไปอีกสักรอบหนึ่งก่อนไหมนะ มันเป็นจุดเข้าที่สวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าหากว่ากลับมาดูใน time frame 4 ชั่วโมงก่อนแล้วกันครับ ในระยะสั้นนะ ก็คือถ้าเราสรุปที่เราดูเมื่อกี้ก็คือ weekly ก็เริ่มน่าสนใจ 3 day เริ่มสวยแล้ว daily เนี่ยไม่ได้เสียทรงแต่สูง indicator มันสูงมาก 4 ชั่วโมงสูงเหมือนกัน ตอนนี้คือ 4 ชั่วโมงเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยผมว่าอาจจะมีการย่อเพื่อที่จะขึ้นต่อ อะไรแบบนี้น่าสนใจอยู่นะ น่าสนใจอยู่ครับ ในการที่ว่าย่อเพื่อขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นแล้ว ถามว่าณเวลานี้ควรเข้าเลยไหมเนี่ย indicator สูงพอตัว ผมว่าน่าจะมีการย่อลงมาเนี่ยทำยังไงก็ได้ห้ามต่ำกว่า low เดิม ห้ามต่ำกว่า low เดิม หรือไม่หลุด low เดิมอะโซนนี้นะครับสำหรับวันนี้เลยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอดูอดีตหน่อย มีการต้านรับอยู่แถวไหนโซนนี้ ด้านล่าง โซนนี้ได้ไหมได้ครับ โซนนี้ได้ โอเค ขอสัก 3%ได้ไหม 1%ได้ 1%ดีแล้วนะครับ เพราะว่าคูณเลเวลเลตกันเดี๋ยวก็จะเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นในรอบนี้นะครับ ถ้าการย่อของ Bitcoin เนี่ย ไม่ควรหลุดที่ low ตรงนี้เลยนะครับ16,850 ดอลลาร์ครับ เป็น stop loss ที่น่าสนใจวันนี้ที่ไม่ควรหลุดนะครับ 16,850 ดอลลาร์ แต่ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าลึกเกินไป ถ้าลึกเกินไปแล้วเพิ่งเข้าหรืออะไรแบบนี้แล้วมันย่อต่อหน้าเนี่ย สิ่งที่ไม่ควรหลุดครับแถวแถว 16,950 ดอลลาร์ อันนี้ก็เป็นจุดยึดเหนี่ยวจิตใจได้เหมือนกัน ก็คือจริงๆไม่ควรหลุด 17,000 ดอลลาร์นะ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นก่อนลงมา 16,850 นะฮะ แต่คือมันจะมีโอกาสครับที่แบบเหมือนลูกบอลล้ำเส้นเนาะ <laughs> มีมที่เขาทำกัน ก็คือการที่ว่าเขาจะมีการสะบัดลงมาแรงๆตุ้ม แล้วมุมมองผมนะ ก็คือการที่ว่าจะไม่ค่อยหลุดเนี่ย 16,850 ดอลลาร์เนี่ย ถ้ามันไม่หลุดเนี่ย มันจะสวย เพราะว่ามันมีโอกาสครับที่จะสะบัดมาแรงๆ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปเพื่อที่จะล้างพวกที่จะตั้ง stop loss ทิ้งไว้สักรอบหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าต้นทุนเราดีหรือว่าเราเข้าจุดที่ต่ำแล้วอะเรา trailing stop ขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องเผื่อในจุดบางจุดหรือว่าถ้าหากว่าเวลาที่เรา run มาแล้วแล้วขึ้นไปถึงจุดที่มันต้านเขาไว้ บางทีก็ถึงจุดที่ take profit บ้างเราก็ต้องแบ่ง take มันก็น่าสนใจนะครับอ่ะมุมมองวันนี้เลย เราได้โซนเหลืองละเราเอาโซนเขียวกันสักหน่อยครับ โซนสีเขียว โซนสีเขียวมุมนี้ อุ้ย เหมือนจะลึกเนาะ ขอดูในอดีตอีกนิดหนึ่งว่าในภาพ daily ของอดีตจะดันได้ถึงไหน ได้ โซนนี้ได้ครับ ในภาพ day นะ ในภาพ day เนี่ย รับต้านมันจะมี gap อยู่ ถ้าหากว่าขึ้นได้ มันอาจจะมีการขึ้นแรงๆได้ ก็ไม่แรงหรอกเนาะ <laughs> อ่ะ มาดูหน่อยครับ เลขอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะ 18,000 ไป 18,000 ดอลลาร์ครับ ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมหรอกนะฮะ การที่ว่าราคาบิตคอยน์จะขึ้นมา 18,000 เนี่ย ก็ธรรมดาได้อยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ขึ้นปื๊ดขึ้นมาทีเดียวเนี่ย โอ้โห 5% เลยเหรอ ถ้ามุมมองผมคิดว่าขึ้นมาอาจจะมีติดเส้น moving average 200 วัน sideway โซน top ของโซนสีเหลืองสักประมาณระยะหนึ่งนะครับ อาจจะครึ่งวัน แล้วก็ดีดขึ้นไปเลย อันเนี้ยน่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวต้องรอดู เดี๋ยวก็ใกล้แล้วแหละ ในการที่ว่ามีการประชุมหลายๆด้านเนาะ ปฏิทินเศรษฐกิจก็ไม่ได้เปิดไว้ เอาไว้รอบหน้านะครับ เดี๋ยวผมเปิดเอาไว้ให้นะ ลืม <laughs> ในการประกาศอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนาะ ในการประกาศ CPI ด้วยนะครับ โอเค อ่ะ ได้โซนมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ โอเค บิตคอยน์ไม่ควรหลุด 16,850 ดอลลาร์ 16,850 ดอลลาร์นะครับ เป็นจุดยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดี โอเค ไหนขอดูแชทหน่อยว่ามีการสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มี โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่ Altcoin นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามารับฟังรับชมในกราฟวันนี้ ก็หวังว่าการวิเคราะห์กราฟในวันนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย แล้วก็เราจะมีการอัพบันทึกย้อนหลังนะครับ ขึ้นไปที่เพจ Facebook ของ CryptoSai นะครับ ก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วย นี่ของพี่นัทนะฮะ Crypto Meetup ฟังพี่นัทมาเมื่อตอนประมาณ 2 ทุ่ม สนุกมากนะครับ ลองไปฟังกันดู สนุกแน่นอน อ๋อ แล้วก็มีข่าวจากทันโลกกับ Trader KP อ่ะ สักหน่อยเนาะ ซาอุดิอาระเบียครับ เตรียมทุ่มเงินลงทุนในไทยมากกว่า 300,000 ล้านบาทในปีหน้า เพื่อพัฒนาธุรกิจท่องเที่ยว บริการทางการแพทย์ อุตสาหกรรมน้ำมันและปิโตรเคมี โอ้ อันนี้น่าสนใจเพราะว่าถ้าหากว่าโควิดมันจบอะไรสิ้นไปเนาะ การท่องเที่ยวผมว่ามันก็น่าจะกลับมาได้ดีขึ้นนะครับ โอเค งั้นก็ประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คลิปของ Altcoin เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูเวลาก่อน 9 นาที เอ้ย เราลากไปเลยดีกว่า มา นะฮะ เมื่อวัน คุ้นๆ เมื่อวันศุกร์ผมก็ลากเนาะ ลากเข้า Altcoin เลย ไลฟ์ทีเดียว <laughs> ทำไมถึงเอาทีเดียวเลย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีกระแส เอ๊ะ ได้อ่ะ ลากได้ครับ เดี๋ยวมีไปดู Sand นิดหน่อย Sand วันนี้มีแบบกระฉูดเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างใน Sand สำหรับ Ethereum ครับวันนี้นะฮะ Ethereum ตอนนี้ก็มีการย่อลงมาบ้าง ก่อนหน้านี้มีขึ้นไป 13,000 ดอลลาร์ ทุกคนแบบฮือฮากันเลย ชอบนะฮะ ที่ว่าเวลาเขาขึ้นไปแล้วอ่ะแบบมันดูดี นะ เวลาปัจจุบันนี้ก็มีการย่อลงมาบ้างเล็กน้อย <coughs> นะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ในโซนสีเหลือง แต่ว่าในโซนสีเหลืองวันนี้ขออนุญาตปรับขึ้นมา เพราะว่าเส้น moving average 50 วัน MA 50 เนี่ยมีการขยับตัวขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นมีโอกาสครับที่เขาพร้อมจะ break up ขึ้น มุมนี้น่าสนใจ มุมมองนี้น่าสนใจนะฮะเราก็จะมีเพลงคริสต์มาสคลอไปเรื่อยๆ <laughs> 50 ไปเลยได้ไหม1,250 ดอลลาร์ครับ เป็น stop loss ที่น่าสนใจ ส่วน high ก็ 10,000 1,300 ดอลลาร์ไปเลยนะ มุมมองนี้โอเคครับ เพราะว่ารับต้านในอดีตก็มีความแข็งอยู่ให้เราเห็นนะครับเนี่ย โซนบนก็จะมีการรับต้านๆกันอยู่ล่างก็พอมีบ้าง ซึ่งถือว่าดูดีแล้ว แล้วก็ moving average MA 50 ขึ้นมาขนาดนี้แล้วก็น่าจะต้านเอาไว้อยู่นะครับ ลืมดู Divergence Divergence นะฮะ ยกย่อย่อ อุ้ย Exaggerate bearish divergence ครับ การที่ยอดของราคาเท่ากัน แต่ว่ายอดของ RSI มีการย่อลงต่อ ไม่ได้แรงมาก แต่ว่ามีสัญญาณครับ เริ่มมีสัญญาณในการขัดแย้งครับนะ ต้องรอดูต่อไป ก็ถือว่าเป็นจุดที่นักลงทุนอาจจะต้องมุมมองในการลงทุนสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณว่า time frame 4 ชั่วโมงอาจจะมีการย่อลงมาแถวๆเส้น moving average 50 น่าสนใจ ภาพ day ก็คล้าย Bitcoin ภาพ 3 วันคล้ายกันครับ 3 วันก็อยากจะพยายาม cross up ของ MACD ด้วย ถ้า 3 วัน cross up ได้ผมว่าสวยอยู่นะ weekly ก็สวยครับ weekly สวยเหมือนเพื่อนไม่ใช่สวยเหมือน Bitcoin น่ารักน่ารักนะฮะสองเขียวละ ติดแดงย่อสักหน่อยแล้วก็ขึ้นเขียวสักทีก็น่าจะดีครับ โอเค ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีข่าวที่ไม่ค่อยดีนะฮะ ที่ว่าแฮกเกอร์ FTX ตอนนี้ก็เห็นเงียบๆไปบ้าง อาจจะยังไม่ใช่ช่วงทำกำไรถือว่าที่เขาจะเล่นกันอีกรอบหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าตลาดช่วงนี้คือมันมีข่าวที่เราก็เป็นห่วงหลายๆด้าน เราก็ต้องคอยระมัดระวังนะครับ โอเค ยอด high เดิมได้ไหม ขอดูหน่อยนะในอดีต ได้ครับ high เดิมได้ แล้วก็แดง โซนสีแดงที่ถ้าหากว่าย่อลงมาไม่ควรหลุดไหน ไม่ควรหลุดตรงนี้นะครับ โอเค ได้ครับสวย <coughs> ประมาณนี้ครับสำหรับ Ethereum ไหนดูเช็คหน่อยนะครับ มีใครทักถามไหมยังไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกัน นั่นไง แล้วผมก็ไม่ได้กดเปิด <laughs> ใน Discord ใช่ไหมครับ นั่นไง เราก็คุยกันไปตั้ง10นาที อ่ะผมเปิดไปละนะฮะ โอเค ต่อมามาดู SAND กันสักหน่อย SAND วันนี้ทำไมมันดูเนื้อหอมเนาะ แปลกประหลาดนะครับ อ้าวไปหาข่าวครับ หาจากไหนครับ Twitter เลยครับผม นะ เพจ Sandbox Thailand ไปเลย แซน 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 อยู่ไหนนะ มาปุ๊บ <coughs> เพราะว่าล่าสุดครับ SAND ก็มีการ mint Playboy นะครับ นี่ตัวนี้เลย เพิ่งเปิดมิ้นกันไปเมื่อไม่นานมานี้ครับ เมื่อ3ทุ่มของวันนี้นะครับ ในรอบของAllow List ก็ไป กดไว้ตัวหนึ่งอยู่ครับ เผื่อตกรถ <laughs> เพราะว่าปกติแล้ว SAND ในการมิ้นของ SAND นะฮะ หรือว่าซื้องาน NFT บนของ SAND แล้วกัน เครือข่าย SAND เนี่ย เขาจะมี pool กลางที่ปกติเขาจะชอบกาวกัน ว่าแบบเฮ้ยถ้าซื้อแล้วคุณจะมีการ earn กลับไปกี่ SAND กี่ SAND ประมาณนี้ ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตตั้งแต่ Snoop Dogg แล้ว นะครับ อันนี้ก็เลยตามกันไป แล้วก็มีเหมือนกับว่า Ragnarok นะครับ ของ Gravity ด้วยก็มีการประกาศจะขาย land เป็นที่เรียบร้อย land รอบๆของ Gravity นะฮะ สำหรับสาวก Sandbox เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> Ragnarok เนาะ แฟนพันธุ์แท้ Ragnarok ก็อาจจะไม่พลาดกัน ก็มีการแบบ นี่นี่นี่ อันนี้เลย นี่แล้วเขาจะมีแบ่งบอกโซนอยู่ตรงไหนนะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นการโปรโมทนะครับ ก็ของเกาหลีครับ ก็เริ่มมีการกระโดดเข้ามาเยอะเหมือนกัน การที่ว่าเขาจะจัดคอนเสิร์ตในโลกของ Metaverse Sandbox เนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องยาก นะฮะ อาจจะเป็นช่วงที่คนอาจจะเห็นว่า SAND อาจจะต่ำแล้วก็ได้ แล้วก็หมดช่วงที่เขาเทกันหรือเปล่า ก็เลยมีการดีดขึ้นมา แต่สำหรับมุมมองของ Sandbox นะครับ ก็ก่อนหน้านี้เคยมีโอกาสที่มองไว้ว่ามันเป็นลิ่มแทงขึ้น แล้วก็อยู่ที่ว่าเขาจะเลือกทิศทางว่า จะลงหรือขึ้น แต่ pattern แบบเนี้ยส่วนมากจะลงเนาะ แต่ไม่ลงก็ได้นะ ไม่ลงก็ได้ ก็ดีครับ แล้วสิ่งไหนที่จะทำให้ไม่ลงได้บ้าง อ่ะ ในภาพ Daily ครับ เรามาดูกันหน่อย ก่อนหน้านี้ครับ ติดเป็น regular bullish divergence นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ RSI ไม่เคยต่ำกว่าเส้นเทรนของเขา ซึ่งดีมาก แต่สิ่งที่น่าสนใจต่อไปต้องรอดูครับว่ายอดของราคาเนี้ย จะสามารถแทงทะลุด้านบนขึ้นไปได้ไหม คือการกลับเข้าไปอยู่ที่ประมาณ 0.68 ดอลลาร์ ซึ่งมันก็ถือว่าว้าวมากถ้าทำได้นะครับ แต่ว่าในภาพ Daily ก็เหมือนคล้ายกับเพื่อนเหมือนกัน คือการที่ว่ามีการชะลอตัว อย่าง Stochastic RSI เนี่ยมีการตุ๊ปะตุ๊เป๋ นะครับ เฮ้ย MACD สวยว่ะ <laughs> MACD ภาพ Daily นะครับ มีการติดเขียวขึ้นไปให้เห็นละ 3 วันนะครับ MACD มีการ cross up เอ้ย สวยสวย ภาพ weekly ถ้ายังไม่ปิด week แล้วเขียวอย่างนี้ต่อไปได้นะครับ คือการที่ว่าราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 0.58 ภายใน week นี้เลย แล้วปิดในวันจันทร์ที่จะถึงข้างหน้านู้นเลยเนี่ย แล้วไม่ต่ำกว่านี้จะเกิดเป็น T White Shoulder นะฮะ เป็นแท่งที่มีความน่าสนใจ <coughs> ในการติดเป็น 3 แท่งเขียว แล้วแท่งต่อไปมันมีโอกาสเขียวต่อนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าดูข่าวที่ support มาก็คือการขาย land แล้วก็มีการกาวกันไปเกี่ยวกับอะไรประมาณว่าเลเวอร์แล้วกันเนาะในการชอบ Ragnarok ก็อาจจะมีการเก็บเพื่อที่จะไปซื้อ land ใกล้กับ Ragnarok ก็ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าถามใจผมเนี่ย ผมก็กลัวอยู่เหมือนกันในการที่ว่า earn เหรียญมาตอนนี้นะครับ เพราะว่ายังมีบางส่วนครับ มีกิจกรรมที่จะ earn เหรียญมา อาจจะเป็นหลักแสน SAND นะฮะ อาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะครับ เพราะว่า volume ของแต่ละวันเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ ไม่ใช่แต่ละวันแล้วกัน ในภายในแต่ละวันก็ได้ อย่างวันล่าสุดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 11 ล้านเหรียญ SAND เนาะ 11 ล้านเหรียญ หรือว่าถ้าดูใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย แค่ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยก็เล่นกันไป 3 ล้านเหรียญละ การที่มันจะ earn ออกมาสักประมาณ 5 แสนเหรียญเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ใช่เรื่องที่อันตรายเกินไปนะครับ อันนี้คือการเทียบกับ BUSD นะ ถ้าเป็น USDT จะมากกว่านี้อีก ถ้าผมจะไม่ผิด ใช่ครับ อยู่ที่ 7.2 ล้านเหรียญนะครับ ล้านเหรียญ SAND เนี่ย เยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะไม่กระทบ ถ้าหากสิ่งที่ผมกังวลน่ะไม่กระทบเนาะ สมมุติถ้าว่าไม่กระทบก็อาจจะมีโอกาสขึ้นต่อได้ กลัวอย่างเดียวคือเวลา earn กันมาแล้วเขาขายกันเนี่ยแหละครับ <coughs> แล้วทำไมเขาต้องขาย เพราะว่ามุมมองครับ คิดว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คนหลายท่านยังไม่ไว้วางใจในการที่ว่าแบบมันจะขึ้นไปเลยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีการบริหารความเสี่ยงครับ ในการแบ่ง take profit take profit นะฮะ สีเขียว โซนเขียว โซนประมาณนี้ได้ ขอดูในอดีตอีกนิดนึงเป็นภาพ day เลยแล้วกันนะครับ ไฮของเขาอยู่โซนประมาณนี้เหรอ นี่โซนนี้นะครับ อ้างอิงของเดิมในอดีต ตรงนี้ โซนแดง ประมาณนี้ ปึ๊บไปถึงไส้ ก่อนหน้านี้แซนก็มีการลงลงและลงต่อเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่สู้ดีเท่าไหร่ แต่สิ่งที่น่าสนใจอ่ะมันก็คือการที่ว่าในภาพของ Daily เนี่ย มันเริ่มมีการยก low นะครับของแซนเนี่ยยก low ขึ้นละ ยก high ขึ้นนิดหน่อยแล้วด้วย ก็อาจจะเป็นทิศทางที่ดีในการที่ว่าจะ break โซนเดิมให้ได้ก็ break high เดิมให้ได้ก่อน นะฮะ หรือว่าถ้าหากว่าดูเป็นฟิโบนัชชีก็ ขึ้นสำคัญลงมาหาลงสำคัญหาขึ้น ปั๊บหาขึ้น <coughs> ก็มุมมองครับก็อยู่ที่ 0.67 0.69 ก่อน นะครับ ในการที่จะขึ้นรอบต่อไป ก็แถวแถวเส้น moving average 50 วันนะ MA 50 จะลงมาพอดี เพราะฉะนั้นรอลุ้นต่อ นะครับ ส่วนถ้าหากว่าจะเข้าเวลานี้เลยดีไหม ก็มุมมองตอนนี้ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ indicator ใน time frame 4 ชั่วโมงยังสูงอยู่ อาจจะรอพักช่วงประมาณ ตีสาม 7 โมงเช้า 2 ช่วงเวลานี้แหละที่จะสนุก ต้องรอดูวัยรุ่นเมกานะครับ <laughs> นะ แต่ว่าสำหรับแซนไม่ควรหลุด 0.597 ดอลลาร์นะครับ โอเค ขอดูแชทหน่อย โอเค มีใครแท็กถามไหมไม่มีเนาะ งั้นประมาณนี้ละกัน งั้นเดี๋ยวเรา ไปคุยกันต่อในโลกของ NFT นะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดการวิเคราะห์กราฟ เท่านี้ก่อนนะฮะ อันนี้เราก็จะลากของ Bitcoin รวม Ethereum ไปเลย ช่วงนี้ตลาดก็ยังไม่ได้สู้ดีขนาดนั้น นะ ถ้าหากว่าตัวไหนมันเด่นมากขึ้นสัก 2-3 ตัว <coughs> เดี๋ยวเราก็จะแบ่งคลิปเป็น 2 คลิปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีแค่แซนที่โดดเด่น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไป เอารอดูวันต่อไปนะครับ ว่าตัวไหนเด่นเดี๋ยวจะดึงขึ้นมาคุย โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามารับฟังรับชมก็หวังว่าการวิเคราะห์กราฟในวันนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย เราไปพบกันใหม่ครับจันทร์พุธศุกร์ที่ Hotel de Mentía แล้วก็วันอังคารพฤหัสครับ ผมจะประจำการอยู่ที่ Human X Club นะครับ แวะไปเจอกันได้นะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับ บ๊ายบาย ฝันดีครับ